สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2568 นะ เราถึงแล้วนะที่ขนอมนะถึงแต่เมื่อวานนะ ถึงตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 แล้วนะแต่ว่า ถึงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนั่นแหละ ไปสุราษฎร์ให้กูครับกินไอติมด้วยนะนี่ อ๋อและนี่ก็คือสภาพของเจ้า MU-X นะครับ ที่เพิ่งมาถึง เมื่อคืนนะครับไปดูกันว่าเราวิ่งกี่กิโลน้ำมันไปเท่าไหร่คร่าวๆนะครับ ครับและนี่ก็คือระยะทางที่เราวิ่งไปนะขนอมไปแม่ฮ่องสอนนะแต่ไม่ถึงนะกลับซะก่อนนะ เป็นขนอมเชียงรายนะเชียงใหม่แทนนะนี่ ระยะทางก็ประมาณ 3,850 กิโลนะครับนี่ ก็อัตราการบริโภคน้ำมันก็เนี่ยประมาณ 11 กว่าโลลิตรนะ12 เป็นบางจังหวะนะครับ ก็หมดค่าน้ำมันไปประมาณ 8,000 กว่าๆนะ ที่ลองถามคนบันทึกแล้วนะว่าหมดไปเท่าไหร่เติมเท่าไหร่เติมตรงไหนมั่งก็ประมาณ 8,000 กว่าๆนะถือว่าทริปนี้ประหยัด ใช้ได้นะถ้า 8,000 กว่าเนี่ยประหยัดใช้ได้นะกับเส้นทาง ชันๆนะเส้นทางชันๆ ทั้งเชียงใหม่ทั้งทางไปเชียงรายดอยตุงอะไรพวกนี้นะโอเค นะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ